คนดังแก้วออกมาลำบงลำบงคนน้อยจะทองส่งให้เราถูกไป
เก่งแล้วก็
ไอ้วนไม่โค
ใช่ แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้
โยกเยก
โอ้ยน้ำท่วมเมฆ ตายลอยคออาหมางหางงอ โกดโคโยเย่
เย่เยี่ยม
เย่
แล้วก็ จันเอ๋ย
จันเจ้า ขอข้าวขอแป้ง พ่อแหวนทองแดง ผูกมือน้องค่ะ
ขอ
ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ เขาเก้าอี้ให้น้องข้าดู ขอยายสู่ยังน้องข้าชุด หายายกอดเลี้ยงตัว ห้า
เอ
เอ
งเยี่ยมเก่งมาก
เอาไออีกตัง
เอา
ต่อย
จีมะขัวปอบแปะอาเทาหน้าเว้น ให้วัว ออกเองสาวนมนมอาบน้ำท่าวัดอาจจะตกที่ไหนส่องอาเยี่ยมมองมองพ่อขุนทอง
เหรอ
ร้องอู้
อู เย
แมงมุมอ่ะแมงมุมอ่ะ
่ แมงมุม
ให้ย่อมอย่างค่ะ แม่กินปลาหมากัดกระบุงก็
แล้วอะไรอีกนะ
เก่งมาก
นี่ตลาดมิน
มีอะไรอีกนะ Khaofang มีอะไรอีกนะอันไหนที่หนูยังไม่ร้องอีกนะ
เออ
1 2 3 4
five
5
six
6 7 8 9 10
เออ
เยี่ยม
แล้ว A อ่ะ A B C อ่ะ
เอาหนึ่งก่อน
A B C D
E
โอ้ยอย่าร้อง A B
เอา
C D F G
จ้า
อ่า
อ่ะ
ต่อเลยลูก
B C D F T U P
ก็ทำไมมันรับเลย
W X Y N Z
อ่าหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่ง
เอาหนึ่ง
2 3 4 5 อห
หาไม่เจอแล้วมัน50 กว่า
อ แป ด อเก้า อ10
โอ้ทำไมต้องมีคำว่าอ
เออกอไก่อ่ะลูก
กอเอ้ยกอไก
เอาไข่
่
เอาไข่ในเล้าเข้าขวดของเรา
หาไม่เจอแล้วเดี๋ยววันหลังให้หา
เอาขายเข้านาเอาคนคุ้งขังหอยคังข้างฝา งงูใจ กล้า โดตานใช้ ดี โซสิ่งดีดังโตช้างวิ่งหนียีโช รามดีโยเตโชผู้กัน
ยอหญิง
เจ้าหญิงโถพาน โดชดาถ่วมพัน โตประตักคุ้นหันเอาถ่านเข้ามาโย อันโทหน้าขาว พักผู้เท่าโลนก เบเบบี้บีบี
นอนเนนะ นะเราเตอร์
และ
นะ
นอนเนน
ไปถึงไหนแล้วพ่องงแล้วพ่อไม่ได้ฟัง
ไม่ งู เด็กต้องนิมนต์เต่าหวังตรงอาถงแบบคนอาหารอดทนอาทงคนนิยม
นอนหนู
ฝักไฟ บอไม้ไม้ทับข่มบอปาตากลมอพงทำบัง ฝาทนทาง
พอ
ผู้ฟันอาตังอาทังบาดไป
อ้าวพอพานมา หลุดหลุดหลุด
อ่ะแล้วก็หนูหนู
เด็กๆทั้งหลายนอนตื่นสาย เด็กเกียจค้า ตื่นสาวางหน้าแปรงฟันเรียบไปโรงเรียน
ช้างช้างช้าง
ทางน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมัน
ตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเขาเรียกงวงมีหูมีตาหางยา
เย้
เห็นป่ะเนี่ยแม่สอนจนเขาตัดไปหมดแล้วเนี่ย
เก่งมาก อืม
ว
สอนกลับมาใหม่เลย
ลืมมั่ง
ใจ
แล้วก็
พอยัง
เอ่อ
เป็นนับกับเด็กแล้วเด็ก